เอาละครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการเกมนาพันธ์นะครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วง Christmas Countdown 3 Day until Christmas นะครับ อีก 3 วันก็จะคริสต์มาสแล้ว เย้ ผมมาเล่น Party Games นะครับ ก็มีคน request ให้เล่น Christmas Chaos อยู่บ้างนะฮะ แต่ว่ามันก็มีน้อยนะครับ ก็เราก็เล่นอันนี้ละกันนะฮะ โอเค อยู่ไหนวะ <laughs> Party Game อยู่ไหน อ๋อ อยู่นู่น อยู่นู่น อยู่นู่นใช่ไหมไม่ไม่มันอันเดียวกันไม่ใช่เหรอ Play นู้นกับ Play นี้อันเดียวกันนะครับ Party Game หรือผมตาบอดนี่ Party Game 1โอเค ผมเป็นคนชอบเล่น Party Game 1มากนะครับ เพราะว่าอะไรไม่รู้มัน original ดี นะฮะ โอเค come on baby ผมไม่ค่อยเก่งนะครับ ชอบเล่นแต่ว่าไม่เก่งนะเหมือนที่เคยบอกไปใน part ที่แล้วนะครับ ก็จะพยายามเล่นนะครับ Pig Fishing อ๋อ อันนี้พอได้ครับ พอได้อยู่นะฮะ เกมมา ผมจะพยายามไม่ร่วงไปข้างล่างนะฮะ ไม่รู้มันร่วงได้ป่ะนะฮึบ เริ่ม โอเค มา มานี่ เอาหมูนี่ เอาหมู ขอหมูฮึบ ชิบหายฮึบ มานี่ โอเค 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 ติดไหมไม่ติด เอาใหม่ เอาใหม่ฮึบ โอเค โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ฮึบ โอเค ติดอยู่ เอาเฮ้ย ชิบหายฮึบ มามามาฮึบอ่ะลงมา เออ นั่นแหละครับ นั่นแหละฮะ ฮึบ โอเค โอเค ฮึบ ลากกลับมา ฮึบ โอเค โอ้ยเออแม่งไม่ยอมเข้า ฮึบ แม่งไม่ยอมเข้า โอเค โอเค เข้าแล้ว เข้าแล้ว เออเข้ามา เออเข้ามา โอเค โอเค ที่หนึ่งว่ะ ฮึบชึบ โอเค ที่ อ้าว เฮ้ย ตะกี้ไม่เข้าเหรอ ตะกี้ไม่เข้าเหรอ โอเค โอเค เข้าดิ เข้าดิ เออ โอเค เข้าละ มานี่ เออเข้ามา ลงไหมลง ลง ลง ฮึบ เข้ามา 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 ฮึบ ชึบ เข้ามา เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ต้องงั้น อ้าว เฮ้ย แม่งไม่เข้าอ่ะ เฮ้ย ชึบ เข้ามา หมู น้องหมูเข้ามา ลงไหมน่ะ ลงครับ ลง ฮึบ หมูตัวนี้แหละ ของข้า ของข้า ใครจะแตะ เออ มานี่ มานี่ มานี่เลย เดี๋ยวผมจะไปแย่งหมูเพื่อน เออ หมูเพื่อน หมูเพื่อน หมูเพื่อนต้องเป็นของข้า <laughs> หมูเพื่อน โคตรชั่ว เออ มานี่ โอเค ลงไหมน่ะ ไม่ลง ไม่ลง โอเค เดี๋ยวผมเอาหมูตัวนี้ก่อน เยี่ยมเยี่ยม คะแนนโคตรห่าง นี่แหละครับ ระดับผมแล้ว มานี่ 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 อ๋อ โอเค เฮ้ย เฮ้ย super bacon is active as อ๋อ ถ้าเกิดว่าผมจับหมูตัวเล็กได้เนี่ย คนอื่นจะไม่สามารถที่จะตักหมูได้เว้ย เพราะมันเป็น super bacon ครับ ว้า ชนะ โอเค ระดับผมแล้ว บอกแล้ว ไม่ใครชนะผมได้หรอก โอ้ เกมนี้ไม่เก่งเลยครับ ผมไม่เก่งจริงๆนะเนี่ยเกมนี้ เกมนี้มันต้องไปยืนตรงนี้ครับนะมันต้องไปยืนตรงปลายๆฮะ แล้วก็ ขุดแบบ อ้าวเหี้ย โอเค ขุดแบบนี้ฮะอันนี้แบบนี้แบบนี้ขุดแบบปิดทางอ่ะเข้าใจไหม แบบนี้แบบนี้เอออ๋อชิบหายละ ชิบหายชิบหายโอเคโอเคบางคนเขาไม่รู้เขาก็ขุดไปเรื่อยครับ มันต้องขุดแบบปิดทางคู่ต่อสู้เว้ย แบบไม่ให้เขาขุดไปไหนต่อได้อะ เออแบบนี้แบบนี้ปิดทางปิดทางนี่แหละนี่แหละโอเคโอเค แล้วก็ปิดตรงนี้ครับพอตรงไหนที่เราปิดแล้วเราก็ไม่ต้องไปปิดซ้ำนะครับตรงไหนที่เราปิดแล้วเราไม่ต้องไป worry ฮะตอนนี้ผมต้อง worry แล้วเพราะผมโดนปิดครับแต่คิดว่าเราอาจจะชนะก็ได้ครับเพราะว่าเวลาเหลือให้ขุดไม่มากหรอกครับก็ต้องขุดสีเราให้หมดนะฮะถ้าขุดสีเราหมดแล้วเวลาไม่หมดก็เอ้ยตรงนี้มีอีกตรงนี้มีอีกโอเคโอเคโอเคเนี่ยผมก็ตัดสนามไปเลยเว้ยนี่นี่นี่ตัดสนามไปเลยนี่ตรงนี้เป็นของผมทั้งหมดนะฮะโอเคเกมนี้ถ้ามีแท็กติกเล่นนี่สบายครับไม่ยากฮะไม่ยาก โอเค ไปไปไปโอเคตอนนี้ที่หนึ่งอยู่ครับยังคงเป็นที่หนึ่งอยู่นะฮะโอเคมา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 โอ้ยอย่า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 นี่ของกูนี่ของกูนี่ของกูนั่นแหละอ้าวเฮ้ยโอ้โหโดนแซงตอนไหนวะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรระดับผมแล้วไม่เป็นไรโอเคเกมนี้ต้องชนะ ฮึบ baby come on baby เกมนี้มา Animal Slaughter เรื่องฆ่าสัตว์นี่กูเก่งยิ่งนัก <laughs> โอเคฮึบจิ๊บโอเคมามามาเออ มานี่มานี่หมูหมูโอเคหมูหมูปุ๊บควายไม่ใช่ควายวัวก็ได้เอาวัววัววัวควายมันดูหยาบคายเกินครับมานี่โอเคหมูหมูหมูมาหมูปุ๊บมามามานี่นี่นี่ ควายครับเออ มานี่โอ้ผมไม่ชอบตีไก่เว้ยไก่มันตีทีเดียวไงแล้วแบบมันอาจจะไปตีตัวที่มัน negative ก็ได้เออเออหมูหมูกูก็เอาหมูเออควายมานี่เอออย่าไปตีตัวที่มันลบครับถ้าตีตัวลบนี่แบบเราแพ้แน่นอนฮะ โอ้ยแย่งคะแนนชาวบ้านเขาอีกมานี่ มานี่มานี่เออนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละขอควายขอควายต้องไปเล็งพวกควายครับพวกควายไม่ได้คะแนนเยอะฮะ โอ้ยอย่ามาแย่งคะแนนเราดิฮึบอย่ามาแย่งคะแนนเราเอออย่ามาแย่งคะแนนเราขอ โอ้ไอเชี่ยเอสเป็นนั่นแหละมันแม่งมันคะแนนเยอะอ่ะ เออฮึบมานี่มานี่ มานี่มานี่ขอคะแนนหน่อยดิ เร็วเออนั่นแหละโอ้โคตรลุ้นโคตรลุ้นเออโอเคโอเคใครชนะ yes ว้ากูชนะว่ะ ง้อไม่ได้แดกกูหรอกก็บอก โอ้ยโอ้ยโอ้โห ไม่ถนัดเลยว่ะเมื่อแต่สีเขียวตอนแรกเยอะมากโกงรู้สึกโกงมาก โอเคสีเขียวสีเขียว ฮึบ โอเคโอเคฮึบ ฮึบ โอเคมาฮึบโอ้โอ้ โอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว ฮึบ ยิงดิเอออย่าบักอย่าบักเออ ยิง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 เออนั่นแหละนั่นแหละฮึบ โอเคโอเคโอ้ยอย่าบักอย่าบักผมไม่รู้ว่ายิงสีอื่นแล้วมันช่วยให้เขาไปเร็วขึ้นหรือเปล่าตะกี้มันโดนชัดๆเลยเว้ย ตะกี้โดนเว้ยอย่าโกหกอย่าโกหกตะกี้โดน ฮึบโดนแล้วแหละโอ้ยไม่โดนไม่โดน โอ้บักบักบัก โอเคโอเคตะกี้บักนิดหน่อยนิดหน่อยครับ โอเคผมไม่รู้ว่าการที่เราไปยิงสีอื่นแล้วแบบจะทำให้เราไปเร็วขึ้นหรือเปล่านะไอ้ไม่ใช่ไปเร็วจะทำให้คนอื่นไปเร็วขึ้นหรือเปล่านะ ฮึบโอเคโอเคโอเคเริ่มเร็วละเริ่มเร็วละ โอ้ยผมแซงว่ะผมแซงนำโด่งเลยนำโด่งเออเฮ้ยโอ้เสียงโคตรดัง เออเสียงดังเกินไม่รู้ได้ยินเสียงผมป่ะนะ โอเคโอเคผมต้องพูดเสียงดังๆหน่อยเพราะตอนนี้เสียงดังมากครับ ชนะแล้วแหละอ๋อระดับผมแล้วอ๋อ ไหนไหนอยู่ไหนกันหมดเอ่ยอยู่ไหนกันหมดเอ่ย โอเค อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ย Punch Bat ผมไม่ค่อยเก่งอันนี้ว่ะต้องแบบต้องตั้งใจเล่นหน่อยนะฮะเพราะผมไม่ค่อยเก่ง ปึ๊บอันนี้ต้องปีนบนนี้แล้วก็คอยตีพวกไอ้นี้เว้ย ฮึบโอ้ยโอ้ยมานี่มานี่เออนั่นแหละเกมนี้ผมไม่รู้มันเล่นกันยังไงนะทำไมมันได้คะแนนกันเยอะจังวะ ฮึบ มันต้องกดแบบ double jump เว้ยถึงจะได้คะแนนเยอะๆฮึบนั่นน่ะนั่นน่ะไอ้พวกตัวที่มันแบบ ตัวที่มันบินอยู่สูงๆเนี่ยเออต่อยมันเออนี่เออกูต่อยไม่โดนสักตัวเลยอะไรกูจะตาบอดหรือไงวะเนี่ย ฮึบเอ๊ะโดดขึ้นไปโดดขึ้นไป ต่อยไม่โดนสักตัวเลย ต่อยไม่โดนสักตัวเลยทำยังไงดี มานี่มานี่ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้นี่นี่นี่ตัวนี้ก็ได้โอ้ตัวนี้กูยังต่อยไม่โดนอีกใกล้ขนาดนี้ นี่นี่นี่ตัวนี้ก็ได้วะนี่นี่ผมงงพวกได้แบบได้เยอะๆอ่ะงงพวกแม่งจริง มึงเล่นยังไงวะเนาะเออ อ้าวเฮีย อ้าว A disconnect occur to your connection so you were put in a arcade lobby ปะโท โอ้ยหลุดครับปะโทเอ้ยเอาใหม่ก็ได้โอเคเรามาเล่น Party Game กันครับ ตะกี้แม่งหลุดรอบแรกที่เล่นอ่ะมันหลุดนะฮะก็เดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะเอาลงหรือเปล่าผมกำลังชนะอยู่เลยปะโท โอ้โหเอ้ยแล้วอะไรครับมันหลุดเดี๋ยวเราเริ่มใหม่ได้นะครับไม่ต้องซีเรียสนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะรอล็อบบี้เริ่มเนาะจะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้วขอเหอะรอบนี้อย่าหลุดรอบที่แล้วอุตส่าห์ได้ที่หนึ่งแน่โหนี่แล้วผมหลุดตอน Punch Bat เลยนะผมหลุดตอนเนี่ยตอน mini game ต่อยค้างคาวเลยเขาบอกแล้วผมไม่เก่ง mini game นี้มากเว้ยไม่รู้เป็นไรผมไม่รู้มันเล่นยังไงอะฮึบเออนั่นแหละต่อยแม่งไปคือมันต้องโดนสักตัวหรอวะเออมันต้องโดนสักตัว โดนสักตัวเออเออนี่เออแม่งไม่โดนสักตัวเลย เออโอ้โดนอยู่บ้างครับโดนอยู่บ้างโอเคโดนอยู่บ้างโดนอยู่บ้างมันต้องกด double jump ด้วยเว้ย นี่นี่นี่มา ว่ามันต้องโดนสักตัวแหละกูโดนสักกี่ตัวโดนสองตัวโอ้โหกูต่อยขนาดนี้โดนแค่สองตัว โธ่ขอสักเหรียญหนึ่งได้ไหม ต่อยพวกนี้เอาก็ได้วะต่อยพวกตัวต่ำๆเตี้ยๆเลียดินเอาคือมึงทำยังไงได้เยอะขนาดนั้นมันอะ bonus bat เหรอไอพวก bonus bat ปะถึงจะได้เยอะ คือผมต่อยผมว่ามันควรจะโดนเว้ย hitbox มันเล็กมากอะไม่อะไรไม่อะไร mini game อื่นผมโอเคอยู่ mini game นี้ผมกากมากบอกเลยผมไม่เคยต่อยโดนเลยครับไม่รู้ทำไม ขอ bonus bat ได้ไหมเนี่ย bonus bat มันต่อยยังไงถึงจะโดนวะ ไม่น่าชนะครับสภาพอย่างนี้ฮะไม่น่าฮะไม่น่าจะชนะครับ เออได้10ก็ดีแล้วเนี่ยไม่เคยได้10มาก่อนเลยนะบอกเลย <laughs> นี่พยายามสุดละโอเค มา mini game ต่อไปเดี๋ยวพี่ punch จะโชว์ให้ดูครับว่าผมโอเคนะครับสำหรับ mini game นี้มา ไหนไหนฮึบ ฮึบ ฮึบ อ้าวโอ้โหโคตรสบาย อยู่นี่เลยครับ มาเวลามันก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ Avalanche มันอยู่ที่7วิเนาะหลังๆมันจะเริ่มต่อยกันได้ถ้าจำไม่ผิดฮึบอิชประมาณราวที่7มั้งถึงจะเริ่มต่อยกันได้ แล้วก็สไลด์มาแล้วก็กดชิปครับเพื่อไม่ให้เราหลุดออกนอกวงโคจรนะฮะ แล้วก็แอบใต้นี้ฮะ ปึ๊บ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 นี่ไม่มีได้แดกกูหรอกเขาบอก เฮ้ยเอานี้ดิโอ้โหจะไปไกลทำไมล่ะครับ นี่โอเคมา come on baby ดูเหมือนในพวกนี้จะเล่นเก่งนะครับเราก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะครับระวังพวกเล่นโหดๆเอาไว้ฮะแล้วพวกไม้มันก็จะน้อยลงด้วยนะครับหลังจากท้ายๆเกมนะฮะก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เราอยู่ใต้ไม้ใช่ไหมใช่โอเค อยู่นี่อยู่นี่อึ๊บโอเคโอเคตอนนี้เหลือแค่5 4วินะเหลือแค่4วิครับก่อนที่จะ อันนี้ wave 5โอเคฮึบ โอ้3วิ3วิ3วิ โอเค3วิ กูอยู่ใต้ต้นไม้ไหมเนี่ยไม่ใช่ใต้ต้นไม้ว่ะ2วิ2วิฮึบชึบ ใครทักเฟซมาไม่รู้แล้วครับชึบ ลบลบลบ โอเคโอเคใต้นี้ใต้นี้ใต้นี้2วิ2วิ ต่อยกันได้ยังยังครับยังต่อยกันไม่ได้ฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นฮึบ2วิ2วินั่นแหละไม่ได้แดกกูหรอกฮึบอุ้ยเกือบ ฮึบ ลบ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 นั่นแหละโอ้เกือบ อ๋อ เฮ้ยถึงไหม ฮึบ โอ้โหถึงด้วย ต่อยกันได้ยังยังครับ โอ้โหเฮ้ยอันเดียวอันเดียวต่อยกันได้ยัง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  โอเคโอเค โอ้ย อึ๊บชึบถึงไหมถึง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 เออนั่นแหละถึงด้วย ฮึบโอเคโอเคโอเคใต้นี้ใต้นี้ต่อยกันได้ยังต่อยกันได้ละต่อยกันได้ละต่อยกันได้ละอ๊อฟ ผมเหรอผมโดนไหมเนี่ย เฮ้ยจะโอ้โหไม่ติดด้วยปะโท โอ้อะไรวะ โคตรแบบ ใจร้ายใจร้ายใจดำไม่ไรไม่ไรไม่ไรระดับผมแล้วระดับผมแล้วสะบัดมือแป๊บ มา mini game นี้แหละต้องเป็นของข้า Come on baby ผมสีดำผมสีดำว่ะโอเคผมสีดำผมสีดำเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมานี่มานี่ โอเคอันนี้มันจะค่อนข้างยากหน่อยนิดนึงฮะมันต้องคอยระวังตรงจุดที่ว่าเราต้องโฮตรงจุดที่มันต่อกับเราไม่งั้นเราจะไม่ได้คะแนนนะ มานี่ โอเคเนี่ยสองจุดนี้มันต่อนะเว้ยแต่ทำไมผมไม่ได้คะแนนก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคโอเคโอเคชึบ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 มากูไม่ให้คะแนนมึงหรอกไอ้เหี้ยสีเขียวมาทีนี้สีดำทั้งหมดก็จะเป็นของกูเว้ย ไปเว้ยไปเว้ย ไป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  ไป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  ชึบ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 โอเคโอเคผมอันดับหนึ่งอยู่ผมอันดับหนึ่งไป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  ปึ๊บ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 อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง อะไรมึงสีดำของกูอะไรมึง อะไรมึงของกูต้องของกูแล้วแหละระดับนี้แล้ว แล้วอย่าไปหวังได้ที่เยอะครับ ที่หนึ่งโอเคเราติดตอนนี้เราติดอยู่ที่2ครับโอเคโอเคงานนี้โอ้ยเกมนี้ผมพอใช้ได้อยู่มา ปึ๊บถ้าเกมนี้ผมชนะก็ ยังไม่ได้ที่หนึ่งอยู่ดีครับต้องแข่งอีก ผมจำได้มันมีเกมหนึ่งใน mini เกมนี้ไว้ที่ผมโหดสัตว์รัสเซียมากๆก็คือเกมตกหมูเว้ยไม่เคยแพ้ใครครับบอกเลยเกมตกหมูผมอะเอาแต่ไอ้เหี้ยตะกี้มันคะแนนกูไม่ใช่เหรอกูควรจะได้เว้ยแต่ทำไมกูไม่ได้วะไอตอนฆ่าวัวตะกี้มันคะแนนผมชัดๆเลยนะเว้ย น่ะน่ะน่ะกวนตีนโอ้แม่งแถวบ้านเรียกลาด <laughs> แถวบ้านเรียกมึงมาลาด โคตรชั่ว มาเดี๋ยวกูลาดมั่งไอ้เหี้ย อย่าแม่งชอบลาดขโมยโอ้ยเชี่ยโคตรโกงบอกเลยไปไกลๆพวกแม่งก็ได้วะมานี่กูเอาตรงนี้ก็ได้โกงชิบหายแม่งลาดโว้ยมึงลองลาดคาวกูดิกูเครียดมึงอ่ะ ของกูไอ้เหี้ยคะแนนอ่ะคะแนนของกูหมดแหละไอ้สัตว์ มานี่ มานี่มานี่เริ่มหัวร้อน แม่งลาดแม่งมาลาดหมดเลยโคตรขี้โกง เอ้ยมานี่มานี่ขอหมูขอหมูใครมาลาดอีกกูเครียดอ่ะใครลาดหมูกูกูเครียดอ่ะเอ้ยอันนี้ของกูอันนี้ของกูอันนี้ก็ของกูมึงลาดหาพ่อมึงอ่ะ โอ้โคตรโกง โคตรโกง ลาด ลาด ลาดสัตว์ มาควย แม่งลาดหาพ่องมาเกมนี้ต้องของกูแล้วแหละมาฮึบ โอเคโอเคกูเก็บไม่ได้สักกับเหรียญเดียวเลยเหรอเอาอะไรวะมันโดนเต็มๆเลย โอเคโอเคอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละฮึบ อย่างนั้นแหละอึ๊บเอาแล้วหัวกูมันกระแทกอะไรวะนะฮึบโอเคโอเคฮึบชึบโดดดีๆนั่นแหละฮึบชึบและแย่งของกูอีกมึงเป็นเหี้ยอะไรชอบแย่งแต่ของกู booster ต้องของกูแล้วแหละฮึบ อ้าวไอสัตว์ตะกี้กูไม่ได้ booster เหรอตะกี้กูได้ชัดๆมึงคนดูครับเมนดี้ผมได้เปล่าตะกี้ผมว่าผมได้นะ booster ตะกี้มันของผมชัดๆเลยเว้ยโคตรโกงโอ้โหอะไรวะคนเราแย่ๆกูขอ booster นั้นแล้วกันมานี่ booster นั้นต้องเป็นของกูเอ๊บ มา booster นั่นแหละฮึบ อ๋อแม่งไม่ใกล้เลยแล้วมึงจะวางไว้ตรงนั้นเตียอะไร โอ้ติดไหมเนี่ยไม่ติดอะไรวะคนเราโอ้ผมขอติดที่3นี่เกมเนี้ยผมโอเคอยู่เกมนี้โหดสัตว์อยู่มา กูต้องได้แล้วแหละระดับกูแล้วมา โอ้อะไรวะแล้วเกมนี้ผมหลุดแม่งผมเสือกชนะได้นะเดี๋ยวผมเอาลงก็ได้วะเพราะเกมนี้ผมเล่นทุเรศมากผมไม่ได้เล่นทุเรศนะเว้ยผมแค่เจอพวกโหดสัตว์มากๆแค่นั้นเอง อันนี้ นั่นแหละเอา ฮึบ มาเกมนี้กูยังไม่เคยแพ้ใครเลยเว้ยแล้วกูจะมาแพ้รอบนี้ไม่ได้ฮึบ โอเคมา ไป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  ลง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  เอาเอ้ยแล้วหมูตัวตะกี้มันหายไปไหนแล้ววะ โอเคโอเค ลงมาลงมาลงมา บอกแล้วกูยังไม่เคยแพ้ใครเลย mini เกมเฮียเนี่ย ฮึบซุปเปอร์เบคอน โอเค ฮึบ เข้ามาเข้าเข้าเข้าโอเคเกมนี้กูยังไม่เคยแพ้ใครแล้วกูจะต้องไม่แพ้ด้วย โอ้ยตะกี้ไม่โดนว่ะฮึบ เกมมาฮึบ ไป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 อึ๊บ ชึบโอเคโอเค ไม่โดนไม่โดนไม่โดนใจเย็นใจเย็นพันใจเย็นมึงชนะอยู่แล้วโอ้ยเฮ้ยใจเย็น หมูแม่งลอยหมูลอยฮึบ ลงไหมลงลงลงโอเคมานี่หมูตรงนี้มาเนี่ย นั่นแหละ หมูตัวนี้ด้วยนี่นี่นี่หมูตัวนี้ว่ายมาลงเลยก็ได้ว่ายมาลงเองเลยก็ได้ อึ๊บชึบ โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าล่วงอย่าล่วง จริงๆมึงล่วงมาเลยก็ดีนะนั่นแหละบอกแล้วผมไม่เคยแพ้ใครเว้ยเกมเนี้ยโอเคโอเคผมได้6ถ้าผมชนะเกมหน้าผมก็จะได้ Volcano โอ้ย Volcano โอเคอยู่ Volcano ไม่แย่อยู่มา come on baby เกมนี้แล้วก็ต่อไปน่าจะเป็นไอเกมเนี้ยนะไอเกม ไอที่มันยิงธนูแล้วมันไอเนี้ย แล้วมันทำให้ เขาเรียกอะไรมันทำให้ อะไรตกวะ ไอเนี้ยไอไม่ใช่ไออะไรตกอะมันทำให้รถเราเร็วขึ้นเกมนั่นแหละซึ่งผมไม่ถือว่าตัวเองเก่งนะผมก็เคยเล่นกากมาก่อนแต่เดี๋ยวนี้ก็โอขึ้นละโอขึ้นละ ก็โอเคเฮ้ยชึบชึบชึบไม่ได้แดกกูหรอกเขาบอก <gasps> เกือบ ฮึบโอเคไปไปไปฮึบด้านนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลี้ยวชึบมานี่ฮึบแน่ อะไร อะไรตะกี้อะไร ตะกี้อ๋อโอเคโอเคโอเคผมก็นึกว่าตะกี้ผมแพ้โอ้เกือบหัวร้อน ฮึบเริ่มเกมมาฮึบชึบยิง ฮึบชึบยิงโอเค สีส้มโอ้สีส้มเยอะครับสีส้มเยอะ โคตรโกงมาสีส้มแม่งเยอะอึ๊บยิงบนหัวก็ไม่ได้โอเคโอเคตรงนี้แม่งไม่มีโอ้สีส้มแม่งไปอยู่ข้างหน้าสุดเลย ต้องโดนแล้วแหละจังหวะนี้ โคตร โคตรแบบ โคตรไม่แฟร์ ไม่มีสีส้มให้กูยิงเลยฮึบ กูยิงแม่งละกูยิงข้างหลังแม่งเลยไหมเนี่ยยิงข้างหลังก็ไม่ได้ด้วยนะ ฮึบ โอเคมาฮึบโอเคไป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  วันที่สองก็ยังดีวะ วันที่สองเหอะ มาฮึบ มาฮึบ ไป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 เริ่มเร็วละเริ่มเร็วละ โอ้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 เอ้ยยิงดิโหอะไรวะ มาฮึบ ฮึบชึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงไม่โดนโอ้ยเฮียเอ้ยฮึบ ต้องโดนแล้วแหละจังหวะนี้นั่นแหละอย่างนั้นอย่างนั้นฮึบอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นพ่องไปยิงสีอื่นทำไมเรา โอ้อะไรวะที่สามโอ้ได้ที่สามว่ะไม่อะไรไม่อะไรโอ้โห กูไม่รู้ว่ากูเอาอันแรกลงอ่ะกูเอาอันแรกลงแล้วกูก็ ไม่รู้อ่ะ <laughs> โอเคโอเคเอาเป็นว่าผมก็ ตอนแรกก็เจอที่ที่หนึ่งแล้วแหละจริงๆนะฮะเดี๋ยวเอาคลิปแรกที่อัดไว้ให้แล้วลงแล้วผมหลุดนะครับโอเคก็เดี๋ยว รอบนี้ได้ที่3รอบแรกที่1แต่เกมมันก็ยังไม่จบแหละแต่ผมว่าผมก็น่าจะได้ที่1นะถ้าแข่งกันต่อไม่รู้ดิก็นั่นแหละครับโอเคสำหรับ part นี้ก็ขอลาไปก่อนนะถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe นะครับที่มันกดแชร์นะฮะไปแล้วครับเจอกัน and peace out.